มีอาการแบบตื่นเช้าเริ่มเวียนหัวนิดหน่อย
ค่ะ คือตอนนั้นมีอาการคือตื่นมาแค่เวียนหัว
แค่
นะคะ
แค่แค่เวียนหัว
ค่ะ
ก็กลัวไง ป้าหันซ้ายเนี่ยเวียน
อืม
หันเวียน
ค่ะ
อาการเนี่ยเป็นอยู่เงี้ย
ค่ะ
สองสามวัน พอดีตัวเนี้ยเขาขึ้นมาในโทรศัพท์ป้าป้าก็สั่งเลย
ค่ะ แล้วในตอนนั้นครั้งแรกนะคะ คุณป้าลองสั่งมากี่กระปุกก่อนคะ
กระปุกเดียวก่อนค่ะ
กระปุกเดียวก่อน ประมาณกี่วันที่คุณป้ารู้สึกว่าอาการมันมันดีขึ้น อาการเวียนหัวมันดีขึ้น
อืมก็ไม่กี่วันน่ะ
อือฮึ
เรียกว่ามันดีขึ้นน่ะ
ค่ะ
ก็ ถูกใจอ่ะถูกใจป้า
เออ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่นครชัยศรีค่ะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวนะคะ หรือว่าคนที่คุณรัก คนรอบตัวคุณนะคะ มีอาการเวียนหัวอยู่เรื่อยๆนะคะ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ชิวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ที่มีอาการเวียนหัวอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ อาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ค่ะ
ป้าชื่อ นางนิดปทุมรังสีค่ะอายุย่างเจ็ดสิบสามค่ะย่างเจ็ดสิบสาม
เออ นะถ้าไม่บอกอายุนี่ไม่เชื่อนะว่าอายุเจ็ดสิบสามนะ
<laughs> ย่างเจ็ดสิบสาม
แสดงว่าดูแลตัวเองดีมากนะ
ค่ะ ก็ มีอาการแบบตื่นเช้าเริ่มเวียนหัวนิดหน่อย
ค่ะ คือตอนนั้นมีอาการคือตื่นมาแค่เวียนหัว
แค่
นะคะ
แค่แค่เวียนหัว
ค่ะ
ก็กลัวไงป้าหันซ้ายเนี่ยเวียน
อืม
หันเวียน
ค่ะ
อาการเนี่ยเป็นอยู่เงี้ย
ค่ะ
สองสามวันพอดีตัวเนี้ยเขาขึ้นมาในโทรศัพท์ป้าป้าก็สั่งเลย
ค่ะ ทำไมทำไมป้าถึงไม่
เพราะอัน
ไม่คิดที่จะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตอนนั้น
ป้าชอบทานอาหารเสริมมั้ง
อ๋
เพราะทานหลายตัว
อเพราะว่ามีการทานอาหารเสริมอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่
นะคะ แล้วทีนี้ Ucore ก็เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมา
ข้อมูลอะไรก็มันตรงกับอาการที่เราเป็นพอดี
ใช่เลยก็ป้าเลยสั่งเลย
ค่ะ แล้วตอนนั้นเชื่อแค่ไหนว่า Ucore เนี่ยจะช่วยแก้อาการเวียนหัวของเราได้
ป้าเชื่อว่าที่เขาพูดมาในโทรศัพท์อะนะที่เขาขึ้นมาน่ะโดนใจป้าน่ะ
อือฮึ ค่ะ อา
ป้าก็สั่งเลยไง
ค่ะ แล้วในตอนนั้นครั้งแรกนะคะ คุณป้าลองสั่งมากี่กระปุกก่อนคะ
กระปุกเดียวก่อนค่ะ
กระปุกเดียวก่อน
เก้าร้อย
อือฮึ นะ แล้ว แล้วพอในช่วงแรกทานวันละกี่เม็ด
เม็ดเดียวค่ะ
เม็ดเดียว
ตอนเย็นเอ้ยก่อนนอน
ก่อนนอนนะ
ก่อนนอนแล้วป้าก็ทานจนหมด
ประมาณกี่วันที่คุณป้ารู้สึกว่าอาการมันมันดีขึ้น อาการเวียนหัวมันดีขึ้น
อืม ไม่รู้มันนานแล้วอะ
อือฮึ
ก็ไม่กี่วันน่ะ
อือฮึ
เรียกว่ามันดีขึ้นน่ะ
ค่ะ
ก็ ถูกใจอะถูกใจป้า
เออ
ก่อนนั้นจริงๆแล้วว่าป้ามันเจ็บหูมาเรื่อยเจ็บแบบไม่ไม่มีอาการอะไรเจ็บหูก็ช่างมันปล่อยมาเป็นห้าหกเดือนอ่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ก่อนที่จะมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
หูอื้อมาตลอดแหละ
ค่ะ
พอหลายๆวันมันก็เป็นอาการอย่างเงี้ยเวียน
อือฮึ ค่ะ
ตื่นเช้าเวียนท้ายทอย พอไอ้นี่ขึ้นมาป้าสั่งเลย
อืมนะ
ป้าไม่ไม่รีรอสั่งเลย
อืม นะคะ
ป้าเชื่อนะ
ค่ะ
เชื่อ
ก็คือคิดว่าตัวเองที่อาการดีขึ้น เพราะว่าเป็นตัว เพราะตัว Balance Ucore
ใช่
นะ แล้วก็ทานมาเรื่อยๆ
สองปีเลยอ่ะ
อืม นะ
สองปีเลยอ่ะ
ถ้าให้นับว่าทานกี่กระปุกก็คือโอ้ย
โอ้นับไม่ถูกก็ดูในที่สั่งอ่ะได้เลยแหละ
เออ นะคะ
เนี่ยทุกวันนี้ก็เหลือกระปุกสุดท้ายอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครนะที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการเวียนหัวอย่างนี้ วันนี้คุณป้ามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
บอกว่าป้าเนี่ยทานไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ยเขาดูในโทรศัพท์เลยอ่ะน้องสะใภ้
ค่ะทราบมาว่ามีการแนะนำให้น้องสะใภ้ทานด้วยค่ะ
ใช่เขาสั่งแล้วอ่ะ
ค่ะ
สั่งไม่รู้กี่ชุดแล้วไม่ได้ถาม
อือฮึ
บอกก็โทรไปวันนั้นก็บอกอาการก็ดีขึ้น
ค่ะ
โอ้นี่เขารักษามาหลายปี
ค่ะ
บ้านหมุนนี่ไม่ธรรมดานะน่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ป้าแค่ว่าเขาบอกว่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงบ้านหมุนอ่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ปล่อยไว้ไม่แน่
ค่ะ
มีแน่นอนอ่ะ
อืม นะคะ
ก็เลยเนี่ยสั่งเชื่อเลยแหละ
ค่ะ
ป้าไม่งั้นไม่สั่งหรอกพี่ป้าเชื่อ
อา นะคะ เต็มสิบคะแนน
เชื่อ
คุณป้าให้ Balance Ucore กี่คะแนนดี
<laughs> โอ้ยเต็มร้อยเลยแหละ
อา
<laughs> เต็มร้อยเลย
นะคะ ถ้าเขาบอกว่า เอ้ย เป็นหน้าม้าหรือเปล่า ยูคอให้มาพูดหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็น
เออ
ป้าสั่งมาตั้งแต่มันขึ้นเลยยังงงเอ๊ะทำไมมันมาตรงกับโรคที่ป้าเป็นวะได้วะ
เออ อา
เหมือนว่าบุญหรือเปล่าวะที่เราได้
โอ้
ได้ได้กินตัวนี้มาไอ้นี่มันขึ้นมาช่วงจังหวะที่ป้าเป็นน่ะ
ค่ะ พอ พอหลังจากที่ทานก็คืออาการเวียนหัวปวดหัวก็คือ
หายไปเลย
อืม นะคะ
แต่นี่มันมีอาการมาอีก
อือฮึ
เมื่อเมื่อวันที่หนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
ป้านอนดึกมากบางตา
ค่ะ
ก็ทานมาแล้วก็เพิ่มเป็นตอนเช้าไง
ก็ ก็เลยทานเพิ่มขึ้นไป
เพิ่ม เพิ่ม
นะ แล้วตอนนี้หาย หายดีขึ้นหรือยังคะ
ก็ยังมึนๆอยู่นิดๆไงท้ายทอย
ค่ะ อือฮึ
มันเพิ่งเพิ่งกินเมื่อที่ลูกสาวป้าทำไม่เป็นนะ
ค่ะ
ให้ลูกสาวไปรุ่งขึ้นก็กินประมาณได้สองวันแล้ว
อืม ค่ะ นะคะก็ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายกันไป
ตอนเช้าเนี่ย คือร่างใหม่ <laughs> แต่เขาก็บอกว่าตัวนี้มันไม่หายขาดหรอกมันอยู่ที่เราประพฤติตัวด้วย
อา โอเค นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องนอนเร็วๆ
นอน อืมป้านอนตีสองบางที
นะ ว้าว <chuckles> นะคะ
อืมนั่นแหละ
นะคะ
มั่นใจไงว่าตัวนี้อยู่ได้มั่นใจไง
อา ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเราอยู่กินอยู่แล้วมั่นใจมาก
นะคะ โอเคค่ะราคาแพงมากไหมคะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ไม่แพง
อือฮึ
ไม่แพง
นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณป้ามากเลยนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้นะคะ หนูก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้คุณป้าอีก สาม กระปุกเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพนะคุณป้าต่อไปอีกนานๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆ อย่าปล่อยให้เป็นนานๆนะคะ เพราะว่า
อย่าปล่อยหนัก
ใช่ เดี๋ยววันนั้นนะคะ มาแก้ไขนะคะ มันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ ใครนะคะที่มีคนที่คุณรักคนรอบตัวคุณนะคะ มีอาการเวียนหัวอยู่นะคะ ก็สามารถทาน Balance Ucore นะคะ เพื่อดูแลสุขภาพได้นะคะ เพราะว่า Balance Ucore ของเรานะคะ มีฮาลาล มี อย.ที่ถูกต้องนะคะ สามารถทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ลดอาการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะชิวและคุณป้าและ Balance Ucore นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ